สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวอุบลรถไถซิ่งครับผม ครับสวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถเงินล้านนะครับ สำหรับคลิปนี้ อยู่กับเจ้าแทรกเตอร์ Kubota M9540 ครับ นี่หน้างานเบิกนาได้พ่อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นเจ้าเก่า เฮ็ดต่างถิ่นต่างถิ่น ก็เฮ็ดไปก่อนแล้ว 20,000 ถืกใจหลายว่าซั่นแล้วว่า จ้างต่อเลย ไปนอนคิดอยู่โดนเติบครับ ประมาณอาทิตย์กว่า มักว่าซั่น จ้างต่อ ทีแรกจ้างลงหางถิ่มไว้ก่อน ไฮ่นาไฮ่น้อยตะปอตะแปะครับ สามสี่หล่องอยู่หม่องนี้ แหลมๆ คือหางลีไปนี่ อันนี้ก็จ้างม้างไล่เป็นไฮ่เดียวกัน น้ำที่หมอบมันหลายว่าซั่น น้ำมันลง น้ำบ่ออกครับ น้ำมันลงตรงลงอยู่ มันเป็นนาลอก นี่ก็มาแบบแพ็คคู่ M88 แล้วก็ M95 ครับ ส่วนฮะ M88 แล้วก็สีม้างโน่นนั่น นั่นล่ะลงมา โน่นที่ทางขึ้นขาวๆ นั่นแหละครับ สะลงมาใส่ ให้มันเริ่มๆ มาสั่น แล้วว่าให้น้ำมันไหลลงแบบดวกๆ ก็ดินก็เริ่มซุ่มแล้วครับ ซุ่มหลายแล้ว ดินก็มีความชื้นหลายเติบนะ ซุ่ม วันเถาะ โอบมาแบบเปียกๆ เปียกๆ มาเลยครับ พลิกมา หน้างานแมคโครก็ว่าได้วันเถาะนะ เพราะว่าลากดิน จุดประสงค์ก็คือเอาหม้อลงมา <laughs> เอาโนนลงมาหม่องว่าบางหันนะครับ แต่นี่เขาก็สิหาดินซุ่มเป็นดินล่างนี่ไปก่อนครับ แล้วก็สิเอาหม้อลงมาย้ายใส่ มุดมาแล้วครับ อ้าว ไปไสบ้าน ลงหาง อ้าว คันหนึ่งเริ่มขึ้นไปม้างโพนแล้วครับ เอ้า ว่าแม่นหาญณรงค์เมือบ่แม่นบ่นี่ แขนก็อดเอาตั๊ว อีหยังวะ หน้านายตัวนี้วะ เว้าภาษาฝรั่งอีก โดย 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 ผมว่า